สวัสดีช่วงบ่ายไปตลาดกันค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ออมจะทำเมนูอะไรให้เจ๊น้องไปขายนะคะ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ถอยรถป้ายแดงผู้ช่วยมาใหม่นะคะ ซื้อของพลุงพลังทุกวันไม่สามารถหิ้วได้มันหนักมาก เราก็เลยต้องหาตัวช่วยค่ะ เก็บของขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บรถขึ้นไปด้วยค่ะ นี่เลยเขาจะเป็นแบบนี้อึ๊สพับได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่หนักด้วยนะคะ เบาเก็บขึ้นรถไปเลย เดี๋ยววันหน้าเราก็จะพามาอีก สะดวกสบายต่อการเดินตลาดเยอะเลยค่ะ กลับถึงบ้านก็มาลงไม้ลงมือกันเลย เราเตรียมวัตถุดิบไปเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นน้ำยำขนมจีนน้ำปลาร้าค่ะออมจะทำเมนูยำขนมจีนให้เจ๊น้อง ยี่สิบ บาทนะคะ อันดับแรกก็มาตวงน้ำยำใส่กับถ้วยหนึ่งออนกันเลย ตักแค่สองช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะว่าน้ำยำเรารสชาติเข้มข้นมาก นี่เป็นเครื่องยำขนมจีนค่ะ ดูตามคลิปเลยนะคะ ออกขาดปลาทูอีกอย่างหนึ่งค่ะ อ่าแกะปลาทูมาวางแล้ว ใช้กล่องขนาดเดิมเราเลยค่ะ สองร้อยสามสิบ มลนะคะ ซื้อจากแมคโครค่ะ ยี่ห้อแอโร่ วางขนมจีนลงไปวางปลาทูแล้วก็หมูยอค่ะ หอมแดงใหญ่ถั่วฝักยาวผักชีใบเลื่อย พริกขี้หนูนิดนึงแล้วก็มะนาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝากล่องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ที่เห็นด้านหน้านู้นจะมีไข่ชะอมนะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปิ ออมก็จะทำข้าวน้ำพริกกะปิปลาทูด้วยอีกค่ะ ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้จะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เวลาไม่เพียงพอก็เลยอัดได้แค่ยำขนมจีนค่ะ เพราะเดี๋ยวต้องรีบเร่งมือนะคะ ห้าโมงเย็นเจ๊น้องก็จะมารับของแล้ว ก็ทำไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ วันนี้นอกจากเมนูยำขนมจีนข้าวน้ำพริกกะปิปลาทูก็จะมีกุ้งอบวุ้นเส้นและเกี๊ยวต้มด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่มีน้ำยำขนมจีนขวดนี้ก็ขายยำขนมจีนได้ง่ายๆแถมอร่อยด้วย